วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ของเลื่อยยนต์ 5,200 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ต้องทำการถอดฝาครอบแล้วก็บาร์กับโซ่ออกก่อนเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็ทำการถอดชุดคลัตช์ออกนะครับ การถอดชุดคลัตช์นะครับ เราต้องมีบล็อกพิเศษแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบล็อกที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ใช้บล็อกเบอร์ 20 แล้วก็มาเจียทำเป็นเขี้ยวเกาะคลัตช์นะครับ ก็ใช้บล็อกลมยิงนะครับ ถ้าใครที่ไม่มีบล็อกลมก็ใช้ด้ามขันก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องไปล็อกลูกสูบก่อนถึงจะขันได้นะครับ ไม่แนะนำให้สกัดนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แขนข้อเหวี่ยงเนี่ยมันคดได้นะครับ ถอดชุดคลัตช์ออกเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องเอาเฟืองขับปั๊มสีขาวๆนี่ออกด้วยนะครับผม ค่อยๆงัดออกนะครับ มันจะเป็นเกลียวนะครับ ต้องระวังเกลียวมันรูดด้วยนะครับ ต่อไปก็เอาฝาครอบสีดำนี้ออกเลยนะครับผม ถอดน็อต3ตัวนะครับ เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับผม พอถอดฝาครอบนะครับ ก็จะเห็นปั๊มน้ำมันโซ่นะครับ ก็ทำการขันน็อตหกเหลี่ยม2ตัวออกเลยนะครับผม น็อตยึดปั๊มนะครับ มันจะยาวกว่าน็อตยึดฝาครอบนะครับ เวลาใส่กลับเราต้องใส่ให้ถูกนะครับ แล้วเราก็เอาปั๊มออกได้เลยนะครับผม ปั๊มตัวนี้มันรั่วนะครับ มันจะมีน้ำมันออกตรงสกรูปรับน้ำมันนะครับ แล้วก็มันจะเป็นพลาสติกด้วยนะครับ นี่ก็เป็นปั๊มตัวใหม่นะครับ ใส่เป็นปั๊มเหล็กไปเลยนะครับ จะได้ใช้งานได้ทนๆหน่อยนะครับ40กว่าบาทนะครับ ปั๊มตัวนี้ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะปักพิกัดในตะกร้านะครับ แล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับผม ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเลยนะครับผม ก็เริ่มใส่ปั๊มนะครับ ตามด้วยฝาครอบนะครับ เฟืองขับน้ำมันปั๊มนะครับ ลูกปืนเข็มนะครับ ตามด้วยจานคลัตช์นะครับ แล้วก็แหวนรองคลัตช์นะครับ สุดท้ายก็เป็นคลัตช์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเกลียวกลับด้านกันนะครับ เวลาถอดเราต้องหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เวลาใส่เราต้องขันทวนเข็มนาฬิกานะครับ ก็ใช้บล็อกลมยิงให้แน่นเลยนะครับผม ก็ประกอบกับเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเติมน้ำมันโซ่สตาร์ทเครื่อง แล้วก็ดูว่าน้ำมันเลี้ยงโซ่ออกปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ามันออกแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ส่วนถ้าใครนะครับที่สนใจปั๊มน้ำมันเลี้ยงโซ่ของรุ่น 5,200 นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งตรงตะกร้าได้เลยนะครับ